สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็มาพบพ้อกับช่องน้องวุ้นพากินพาเที่ยวคือเก่าเนาะค่ะ มื้อนี้แม่น้องวุ้นก็พามาเฮ็ดกับข้าวคือเก่าจ้ะ ไปเบิ่งนำกันเลยจ้ะว่ามื้อนี้แม่น้องวุ้นสิเฮ็ดหยังสู่พี่น้องกินกันเนาะค่ะเนาะ ไปเบิ่งกันเลยจ้า เมนูมื้อนี้แม่น้องวุ้นสิหมกเครื่องในไก่ใส่เส้นใส่ผักอีตู่ผักหอมเนาะจ้ะ แล้วก็สิมีบองปลาแดกจ้ะ หมกเครื่องในไก่หมกใบตองเนาะค่ะเนาะ นี่จ้ะ แล้วก็สิมีลวกบักแข้งกับดอกกระเจียวที่แม่น้องวุ้นซื้อมาแต่ตลาดดงระแนงเมื่อวานเนาะค่ะเนาะ ที่เฮาไปตลาดของป่าแม่น้องวุ้นก็ได้ดอกกระเจียว ที่แรกแม่น้องวุ้นว่าสิซุปจ้ะ ก็เลยบ่ซุปเนาะจ้ะ เพราะว่ามันมีปลาแดกบอง เลยว่าลวกกินกับปลาแดกบองดีกว่า แม่น้องวุ้นก็ได้แกะล้างทำความสะอาดแล้วก็มาลวกไว้แล้วเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวเฮาไปหมกไก่กันเลยจ้า เดี๋ยวมาเฮ็ดหมกไก่เนาะค่ะ หมกเครื่องในไก่ แม่น้องวุ้นก็ได้ตำเครื่องไว้แล้วเนาะค่ะเนาะ เอาเครื่องลงไปเลยจ้ะ แล้วก็เครื่องในไก่จ้ะ อันนี้สิเป็นลูกโดดด้วยจ้ะ ใส่ลงไปเลย ใส่วุ้นเส้นจ้ะ แล้วก็ต้นหอม ผักอีตู่เนาะจ้ะเนาะ อันนี้สิเป็นปลาแดกบองได้มาแต่ตลาดเมื่อวานเนาะค่ะ ก็เลยลวกดอกกระเจียวกับบักแข้งกินกับปลาแดกบองนี่แหละค่ะ เดี๋ยวเรามาปรุงกันเลยเนาะจ้ะเนาะ ใส่ปลาแดกจ้า ข้าวคั่วจักหน่อยเนาะจ้ะเนาะ ก็มันหอมจ้ะ ผงปรุงรสหรือว่ารสดีล่ะจ้ะ มันเป็นก้อนจ้ะ ไม่ได้ใส่กระปุกไว้คืออยู่คนนะจ้ะ รสดีจ้า ใส่ผงชูรสจ้ะ ใส่ผงชูรสลงไปเรียบร้อยจ้ะ เรียบร้อยแล้ว ขยำเลยจ้ะ แม่น้องวุ้นสิคนแบบนี้เนาะค่ะเนาะ มันจั่งสิเข้ากันดี แบบนี้เลยค่ะ หมกเครื่องในไก่ใส่วุ้นเส้นเนาะค่ะเนาะ ลองเฮ็ดกินเบิ่งได้เด้อจ้ะ เรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวเราไปหมกกันเลยเนาะค่ะเนาะ จ้ะ แม่น้องวุ้นก็เตรียมใบตองไว้แล้วเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวมาหมกกันเลยจ้า หมกใหญ่ๆ เลย เสร็จแล้วค่ะ หนึ่งหมกจ้ะ มาเฮ็ดหมกที่สองเลยจ้ะ ใบตองของแม่น้องวุ้นมันหน่อยเนาะค่ะเนาะ แม่น้องวุ้นก็เลยไปเอาใบจานมาใส่จ้ะ ใบจานก็หมกได้คือกันเด้อจ้ะ เรียบร้อยค่ะ หมกที่สองจ้ะ หมกนี่สิหมกใหญ่แหน่จักหน่อยเนาะค่ะ เพราะว่าใบตองมันใหญ่ หมกสุดท้าย หมกบักใหญ่เลยจ้ะ หมก จ้า เรียบร้อยแล้วค่ะ หมกไก่ใส่ร่อนของเฮาเนาะค่ะเนาะ หมกไก่ใส่วุ้นเส้นเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวเฮาเอาไปปิ้งกันเลยจ้ะ ตั้งนี่เนาะค่ะเนาะ มันจั่งสิหอมจ้ะ นี่ เดี๋ยวไปย่างไฟกันเลยจ้า จ้า หันมาทางดอกกระเจียวกะสุกแล้วเนาะจ้าเนาะ เดี๋ยวเอาดอกกระเจียวขึ้นก่อนนะจ้าเนาะ แม่น้องวุ้นลวกบักแข้งนำเด้อจ้า หรือว่ามะเขือพวง นี่ค่ะ ลวกดอกกระเจียวนะจ้าเนาะ เดี๋ยวมาย่างหมกไก่กันเลยจ้า จ้า แม่น้องวุ้นก็เอาขึ้นไฟแล้วเนาะค่ะเนาะ ก็ย่างไว้จั่งซี้ละจ้า ย่างไว้แบบนี้ละจ้ะ ก็สิเป็น นี่เนาะค่ะเนาะ เรียบร้อยจ้ะ เฮาก็สิตั้งไฟไว้แบบนี้จักประมาณจัก 15 นาทีถึง 20 นาทีเนาะค่ะเนาะ เฮาจั่งมาเบิ่งกันจ้ะว่าตอนสุกแล้วหน้าตามันสิออกมาแบบใดเนาะค่ะเนาะ สำหรับหมกเครื่องในไก่ใส่วุ้นเส้นของแม่น้องวุ้นเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวค่อยมาเบิ่งกันเนาะจ้ะเนาะ จ้า สำหรับหมกไก่เฮาก็หมกไว้นี่จ้า ประมาณ 15 นาทีถึง 20 นาที เดี๋ยวให้พ่อน้องวุ้นเพิ่นเฝ้าเนาะจ้าเนาะ เดี๋ยวเฮาไปเบิ่งกับข้าวกันเลยจ้า นี่กับข้าวของเฮามื้อนี้ก็สิมีลวกดอกกระเจียวกับลวกบักแข้งหรือว่ามะเขือพวงเนาะค่ะเนาะ นี่ที่เด็ดของเฮามื้อนี้จ้ะ ปลาแดกบองจ้ะ เดี๋ยวเฮารอหมกไก่เฮาสุก เฮาจั่งสิมาอัปเดตให้เบิ่งอีกเทื่อหนึ่งเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวรอเบิ่งหมกไก่สุกก่อนเนาะจ้าเนาะ ว่าหน้าตามันสิออกมาเป็นแบบใด จ้า หมกไก่ของเฮาเนาะค่ะเนาะ น่าจะสุกแล้วล่ะจ้า เดี๋ยวแม่น้องวุ้นสิเอาจานมาลองไปเปิดให้ลุงป้าน้าอาเบิ่งเนาะค่ะ ว่าหน้าตามันสิเป็นจั่งใดจ้ะ เดี๋ยวเอาจานมาลองไปเปิดเบิ่งจักหมกหนึ่งก่อนนะจ้าเนาะ จ้ะ พ่อมาหมกหนึ่งก่อน
นี่ลงหน่อย
หมกใหญ่ๆ นะ นี่ละจ้า เดี๋ยวเรามาเบิ่งกันเลยเนาะค่ะเนาะ หน้าตามันจะเป็นยังไงนี่จ้ะ หมกไก่ใส่วุ้นเส้นของแม่น้องวุ้น จ้ะ เดี๋ยวแม่น้องวุ้นสิแกะให้เบิ่งนำกันเนาะค่ะเนาะ จ้า มาเบิ่งนำกันเลยจ้า โอ้ นี่ค่ะ หน้าตาก็สิเป็นแบบนี้จ้ะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ หมกไก่ หมกเครื่องในไก่ใส่วุ้นเส้นนะคะเนาะ สิเป็นแบบนี้ละค่ะ จ้า กับข้าวของเฮามื้อนี้ก็เรียบร้อยแล้วเนาะค่ะเนาะ จ้า กับข้าวก็เรียบร้อยแล้วเนาะค่ะเนาะ ก็สิมีนี่ค่ะ นางเอก ปลาแดกบองเนาะจ้ะ ลวกดอกกระเจียวกับลวกบักเขือพวงหรือว่าบักแข้งเนาะค่ะเนาะ แล้วก็สิมีนี่ หมกไก่ใส่วุ้นเส้น เป็นหมกเครื่องในไก่ใส่วุ้นเส้นเนาะค่ะเนาะ เรียบร้อยแล้วจ้า เรียบร้อยทุกเมนูแล้วเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวเราไปกินนำกันเลยจ้า จ้า สำหรับเมนูมื้อนี้ของแม่น้องวุ้นก็เสร็จเรียบร้อยทุกเมนูแล้วเนาะค่ะ ปลาแดกบอง แล้วก็ลวกดอกกระเจียวกับบักเขือพวง แล้วก็หมกเครื่องในไก่ใส่วุ้นเส้นค่ะ เดี๋ยวเราไปกินนำกันเลยเด้อค่ะเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายค่ะ แม่น้องวุ้นก็มาเฮ็ดกับข้าวให้เบิ่งคือเก่าเนาะค่ะเนาะ อย่าลืมเด้อค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กดซับสไครบ์ให้ช่องน้องวุ้นพากินพาเที่ยวด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณมากเลยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายจ้า